Say something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eye so I can tell you how I feel, tell you how I feel. Every day something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now. And
อันนี้คือแบบเป็นใบที่เขาแจ้งมาว่าเราอะไปหาหมอเมื่อเดือนกรกฎาอะไรยังไงบ้างอะค่ะ คือไปหาทั้งหมอฟันแล้วก็หมอหมอเด็กอะค่ะ รวมแล้วสามคนไปประมาณแบบ แปดหมื่นเก้าพัน เยนค่ะ แต่เราไม่ต้องเสียเลยสักบาทนะคะ จริงๆต้องเสียแบบเกือบ สามหมื่น บาทอะค่ะ เพราะว่าเรามีประกันสุขภาพ ซึ่งประกันสุขภาพเนี่ยสำหรับเด็กอะค่ะฟรีนะคะ ถึงอายุ สิบห้า ก็คือแบบหมอฟันนี่คือแบบไปเลยค่ะ ตรวจฟันทุกสามเดือนไปเลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็ฟรีนะคะ อันนี้มีโบรชัวร์ค่ะของบริษัทรื้อบ้านนะคะ รื้อสิ่งก่อสร้าง นี่เขาก็อย่างบ้านเราเนี่ยก็รื้อนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ดินที่เราซื้อเนี่ยเป็นโรงงานซักผ้าเก่าค่ะ ก็ต้องแบบมารื้อ ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะค่ารื้อแบบประมาณ ห้าหกแสน บาทค่ะ อย่างอันนี้เขาก็เขียนให้ดูว่าเนี่ยถ้ารื้อบ้านเลยประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็บ้านธรรมดาจะสักแบบประมาณ หนึ่งล้านเยนก็สักสาม สามแสนบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกอย่างนี่เป็นเงินเป็นทองต้องเสียหมดนะคะ ถ้าอยู่ญี่ปุ่นสำหรับเรื่องการก่อสร้างเนี่ยแพงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโบรชัวร์แจกฟรีที่เขาแจกตามบ้านสำหรับคนที่อยู่แถวนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบพวกแนะนำร้านค้าต่างๆค่ะ อันนี้ก็คือขายรถนะคะ รถญี่ปุ่นแบบ แบบธรรมดาธรรมดาค่ะ แบบ อืม คันเล็กๆ ป้ายเหลืองอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ราคาประมาณสัก ห้าแสน บาทค่ะ สี่ห้าแสน บาทนะคะ คันเล็กแบบนี้ ซึ่งราคารถประมาณเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดเทียบกับเงินเดือนคนญี่ปุ่น เอาแบบเงินเดือนแบบคิดง่ายๆแบบกลมๆนะคะ เรียกว่าเช่น เงินเดือนสมมติ หนึ่งแสน บาท รถ ห้าแสน ห้าเดือนก็ซื้อรถได้อย่างเงี้ยค่ะ คือรถมันราคาไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้สูงอะค่ะ อย่างรถที่นำเข้าพวกรถยี่ห้อของยุโรปนะคะ ก็ไม่ได้บวกภาษีเพิ่ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือราคาอาจจะพอๆ อาจจะแพงกว่าที่ยุโรปไม่มากค่ะ ถ้าเป็นที่เมืองไทยคือแบบกลายเป็นราคาแบบสูงเวอร์ไปเลยอะค่ะ แค่รถเบนซ์รถ บี เอ็ม นี่คือทำไมแพงขนาดนั้นนะคะที่เมืองไทย จริงๆราคาไม่แพงค่ะ ในนี้เขาก็จะแนะนำร้านอาหารต่างๆนะคะ ที่ ที่อยู่แถวๆในเมืองบ้านเราหรือว่าเมืองข้างๆเนี่ยค่ะ แล้วก็มีพวกร้านเสริมสวยต่างๆนะคะด้วย คือเล่มเดียวนี่เราก็สมมติเราอยากจะดูหาข้อมูลอะไรก็เปิดเล่มนี้ได้ค่ะ นี่แล้วก็มีขายบ้านนะคะ ก็คือบ้านที่แบบอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ ราคาก็ตีว่าสักประมาณ สิบ ล้านถึงประมาณ สิบสอง ล้านค่ะ ก็คือว่าแถวนี้มันแบบค่อนข้างที่จะไกลเมืองนะคะ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าบ้านญี่ปุ่นน่ะ คิดง่ายๆโดยทั่วไปก็ตีสักประมาณ สิบ ล้านบาทค่ะ แบบไม่ได้ในเมืองนะคะ ถ้าในเมืองก็บวกเพิ่มไปค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็คงต้องเน้นทำงานค่ะ วันนี้ก็คิดว่าไม่ได้ไปไหนนะคะ คือเด็กๆวันนี้มีคุมงนะคะ ตอนเย็นทีเดียวเลย ตอนเช้าก็คงจะแบบเดี๋ยวเด็กๆเขาก็อาจจะเล่นน้ำอะไรเล่นอะไรกันไปค่ะอยู่ที่บ้าน ส่วนบีก็จะทำงานยาวๆไปนะคะ
How you move and what you do has made me so crazy about you now.
อะไรคะลูน่า อืม อะไรคะลูก อุ้ย
Anywhere you like and do anything you want.
เงือกน้อยของเรานะคะ ชอบเล่นน้ำมาก ทำกันบ้านกินข้าวอะไรเสร็จแล้วก็รีบมาลงน้ำเลยค่ะเนี่ย
With you, oh, I want you right now. Oh, I need you right now. You right now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now.
ก็เนื่องจากวันนี้งานเยอะนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนค่ะ บอกทุกคน วันนี้มัมมาพาไปข้างนอกไม่ได้ รีนาก็เลยมาว่ายน้ำกันอีกรอบค่ะ รอบเย็น
Like you always do. Hold my hand and look me in the eye so I can tell you how I feel. Tell you how I feel. Every day is something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now, and I need you right now, you right now. My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now. My world is spinning round, round, round. And I want you now, and I want you now, and I want you now. How you move
ไปลูกไปขึ้นรถเดี๋ยวไปคุมงกัน
made me so crazy about you now. Now
ส่งเด็กๆเสร็จนะคะ ก็กลับบ้านมาเคลียร์งานค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีส่งของนะคะ
anywhere you like and do anything you want, anything you want. 'Cause every day is something new. If I spend it with you, with you, with you. Oh, I want you right now. Oh, I need.
カラフルゼリーを作ります。いちばん、にばん、さんばん、よんばん、いちばん。
คืออะไรลูก เยลลี่สีสันสดใส
あ、やば。水水水ま。
มีอะไรบ้างลูก
もうない。
มีถาด แล้วก็มีผงเยลลี
黄色、ピンク、
่ แล้วก็มีกล่องลูก
青。
อันนี้เราต้องทำกล่องเอง
えー、あばばば、どうやって作ればいいの？
อันนี้คือเราต้องเตรียมของเยอะนิดนึงนะคะ ต้องเตรียมแก้ว เตรียมน้ำ เตรียมช้อน เตรียมอะไรเองค่ะ ไม่มีให้เหมือนแบบอื่น แล้วก็นี่มีกล่องให้ค่ะ กล่องน่ารักมากเลยใช่ไหมคะลีนะ นี่นะเอาผงเยลลี่เทใส่แก้วตามสีก่อนลูก สีชมพูกับสีฟ้า
でじゃー。これだ。
นี่มะหม่าก็ไม่รู้ว่าแก้วมันใหญ่ไปไหมเนาะ มันแบบมีผงให้นิดเดียวเองอะ หลังจากที่เตรียมเยลลี่เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาไปใส่ในแป้นพิมพ์เลยนะคะ ก็ลีนาหนูต้องใส่ให้มันคล้ายๆสีแบบนี้ลูก โอ้ทำเสร็จหนึ่งอันแล้ว เดี๋ยวเรารอดูผลนะลูก อะทำต่อเลยค่ะ ให้เสร็จทั้งหมดแล้วเดี๋ยวรอมันแห้ง
ママ見ろ。
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะออกจากแม่พิมพ์กัน
今から。
เสร็จเรียบร้อยค่ะ เยลลี่ของนินานะคะ โอ้ย อาชิมแล้ว อร่อย อร่อยไหมคะ
あよか。
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จันเน
Crazy about you now. Now we can go anywhere you like and do anything you want. Anything you want.